เลิกไปทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมหลังจริงกันที่คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าลืมสาวชาวนา ซื่อชื่อดวง ได้เจอคนเล็กแดง ปากแดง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 อยู่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวนานองน้ำตาสวงเฮ้ยคนซื่อชื่อดวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไปแล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวมันยังทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองคนแล้วในหรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย
ปรบมือให้น้องข้าวฟ่างด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอกแล้วอย่าเต้นเยอะเต้นเยอะแล้วคีย์มันหายลูก <laughs> คีย์มันหายไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ้าวขอบคุณแล้วกันตอนนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย ดีใจไหมลูกที่มีโอกาสได้มายืนบนเวทีนี้
ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยก็เป็นราชินีลูกทุ่งนะคะ
ดีใจมาก ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็ชอบเพลงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเพลงที่ทุกเพลงเลยค่ะ จะมีความหมายหมดเลยความหมายกินใจตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ความหมายกินใจมากอนาคตหนูต้องฝึกไว้เยอะนะคะเพราะว่าคนเรากว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งกับบนเวทีนี้ได้หรือ
ใช่
ครับ
ว่าความสำเร็จบนเวทีนี้ได้เราต้องอดทนให้มากๆและเราต้องฝึกในหน้าที่ของเราให้มากที่สุดนะคะอ้าววันนี้ก็ขอกำลังใจให้กับน้องด้วยตบมือด้วยค่ะ
น้องข้าวฟ่างครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างอย่างที่พี่โอนพูดเนี่ย ที่ว่านักร้องต้องฝึกความอดทน
ใช่
อย่างพวกเราสามคนนี้ก็อดทนกันมานานนะครับ
ค่ะ
นอนกลางดินกินกลางทรายกันเลยครับ
เป็นเรื่องปกติค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ให้พบกับใครต่อ
อ่ะขอบ ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณหนูพักผ่อนได้เลยลูก
อ่ะ
ไปเลยลูก
อ่ะให้พบ
พักผ่อนได้เลย
ให้พบกับนักร้องท่านต่อไป
หมดแล้วฮะ
ขอ
ตอนนี้จะเป็นตัวแม่แล้วฮะ
ยัง ยังยังเขาอยู่บริษัทเดียวกัน
มีอีกเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวจัดให้
อ่ะ ขอรับเชิญสรปท่านต่อเด้
ค่ะ
อ่ะ ขอรับเชิญสรปท่านต่อไป แซคชุมแพดูโอกุ้งขี้เหล็กส
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ี
มา
โอ้ยเหนื่อยครับ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหาสองคนเนอตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่ส่งน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนะ วันแห่ลงดังกันที่นั่งไว้บ่ได้ แค่ที่ปานได้แค่ที่ปานได้เจ้ากับบ่หัวซา นั่งห้องน้องให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังใดนอความหัก ปานคือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหากคนเดี ยวออกบ่ ได้ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับ เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับผม เอาขอเสียงกันเอาเวทีดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม ใครที่ร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะครับ อันนี้รอบหลายๆเดือนของแซคชุมแพในการร้องเพลง อายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างนั่งเจ้าคออยู่เทียงนา เบิ่งเขาย่างผ่านไป ร้องได้ไหมครับช่วยกันครับ บอกกัน สุดยอดมาก โอ้ดังมาก แฮดที่ปานได้แฮดที่ปานใดเจ้ากะบ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากลา หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่มา คนเป็นพันคนเขาบ่มีคนลองได้น้อนี่เนาะ ไม่บ่ได้เอ้า แค่ที่ไม่ได้ ไม่มีเนื้อเพลงกันเหรอฮะ โธ่ ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองอย่างสางตาบ่อยากลายหักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง จับแต่มือนะจับแต่มือนะครับไม่มีติ๊บเลยนะฮะ โธ่ กำลังใจเนาะ ไม่ต้องพูดผมขอบคุณครับ ตอนแรกก็ว่าจะถอดแว่นนะฮะ พอดีมาตั้งแต่ห้าโมงฮะหลับไปหลายตื่นแล้วตาแดงพี่น้องเอ้ย นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพลงนะครับแล้วก็พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับผมทุกๆท่านด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แว่นนะไม่ต้องใส่
อ่า อ่าไม่ใส่ก็ผมขายได้นะฮะมีใครรับซื้อไหมฮะ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะ
สำเนียงเนี้ยเขาบอกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ค่ะ
ตาแดงแม่โทร
ตาแดงเหรอ
ครับตาแดงฮะ
อ๋อเขาบอกว่าตาเอารับรางวัลก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ตาสว่างขึ้นมาทันทีนะคะพอรับรางวัลปุ๊บ
อ่า อ่ามีแว้งเทาไหมถ้ามีแว้งเทาผมถอดเลยนะฮะ
ค่ะ
แหม
ฮะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณน้องแซคนะคะ
ครับผม สำหรับใครที่ยกกล้องโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ทำไมฮะ
อย่าใช้กล้องสดนะฮะ
ทำไมครับ
ต้องใช้คาเมล่าครับเพราะว่าถ่ายผมไม่ติดฮะกล้องสดนะฮะ
เพราะอะไรฮะ
เห็นแต่ฟันฮะไม่เห็นหน้าผม
แสดงว่าดำ
เดี๋ยวถามน้องแซคก่อนว่าเคยมาไหม
สุพรรณบุรีนะครับ
ที่เนี่ยเวทีนี้
สุพรรณบุรี
วัดเท่ากระดานแห่งนี้
ช่วงดังแรกๆเปรี้ยงๆเลยมาบ่อยครับ
ค่ะ มาบ่อยนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาเลยฮะเพราะว่าส่วนมากจะทัวร์ทางอีสานมากกว่า
ฮะ อ๋อค่ะแต่ก็เคยขึ้นเวทีนี้ไหมเวทีของลำลึกของพี่พึ่ง
ใช่ครับ
ของแม่พึ่ง
อันนี้ปีนี้เป็นปีแรกครับ
โอ้
แล้วก็
หลายหลายท่านเลยนะคะที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีครั้งแรกนะคะ
ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีแห่งนี้เวทีทรงเกียรตินี้นะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมามอบความสุขให้กับพี่น้องชาว
ค่ะ ค่ะ
สุพรรณบุรี
ค่ะ
ครับผมรวมไปถึงแฟนเพลงแฟนคลับของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย
แล้ว ค่ะจริงๆแล้วน้องแซคร้องเพลงของพี่พึ่งได้ไหม
โอ้โหถ้าฟังนะถ้าฟังฟังทุกเพลง
อ่ะ ค่ะ
จำได้เกือบทุกเพลงถ้าร้องให้จบ โอ้โห ยาก
โอ้โหนี่แปลว่าไม่แปลว่าเอา
ครับผม
ยากครับ
ท่อนนี้มาผสมท่อนนู้น
คือโดยส่วนตัวของผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบร้องลูกทุ่งฮะครับ
ค่ะ
แต่ มันเอื้อนไม่ได้ก็เลย ไม่ร้องดีกว่า
ครับ
ครับผมก็เลยมาร้องในแนวอินดี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า
แต่จริงๆแล้วเคยเคยเอ่อร้องเพลงของพี่พึ่งแบบที่ชอบจริงๆมีบ้างไหม อย่าบอกว่านักร้องบ้านนอกนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องเอาบอกเพลงอื่นก่อน
อย่าอย่าอย่าบอกว่าแม่ขันหมาก
ถ้าชอบจริงๆก็เป็นผลงานเพลง
อ่ะ
โลกของพึ่งครับ
อ๋อโลกของพึ่ง
ใช่ครับ
อยากจะร้องบ้างไหม
เอาสักท่อนได้ไหม
ร้องได้
เอาสักนิดเอาสักนิดเอา
สักท่อน
อ่า
สักนิด
อ่าถ้าร้องได้อ่าอ่าขอสักหน่อยขอสักหน่อย
เออเอาหน่อยนะ เออ
โลกของพึ่งค่ะ
เอามันขึ้นว่าไง
ใน
โอเค
ในต้องบอกว่าฟังโลกของพึ่งใน
เอาเอาเอาคีย์ต่ำๆเลยนะฮะอาจารย์นะ
ในเวอร์ชันของน้องแซกนะคะแซคชุมแพในแบบเวอร์ชันสายอินดี้นะคะอาจจะ
โลโอ้สูงมากเลยมาแค่เทียบคีย์เมื่อกี้นะฮะบ้าบอยิงเชียว
โอ้ย
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ว่าทุกนาที ยังต้องมีดิ้นรน
โอ้โหลูกคอ
ครับพอแล้ว ยิ่งน้อยยิ่งอายแล้ว
พี่โอง
เออเชื่อ
ผมว่าแซกนะร้องดีเอาไปคอปไอ้คอป cover เลย
cover
จะมีลิขสิทธิ์ไหมฮะ
เออ
อ่าลิขสิทธิ์ตอนนี้ลิขสิทธิ์น่ากลัวที่สุดเลยกันคืออย่างสมมติงานธรรมดาเนี่ยทุกคนมาร่วมรำลึกกับพี่พึ่งได้
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไปลงใน
ตับพวกนี้
ใน TikTok หรืออะไรหรือในในระบบที่เป็นธุรกิจไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์มาแรงนะคะต้องขอบคุณน้องแซคมากๆมีเพลงอะไรอีกที่จะโชว์
ใช่ ครับ
ก็สำหรับผลงานเพลงต่อไปนะครับก็เป็นผลงานเพลงที่ผมได้มีโอกาสได้เขียนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้
เขียนเองด้วย
ครับผมเขียนเองฮะ
อ้าวว่างมากว่างมาก
ครับ <laughs> อยากลองฝีมือตัวเอง
อ๋อเหรอเหรอ
ครับผมแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะฮะ
ค่ะ
อ่า ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่ครั้งที่สอง
เอาลงสิเอาลง ไม่ต้องมันยังไม่ตายอย่าเพิ่งไปไหว้มัน
เอาครับผม
ไม่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอ
ติดฮะอยู่หน้าเวทีลูกทุ่งก็ต้องไป
ได้ข่าวว่ามีคู่หูมาด้วยนี่
มีคู่หูครับเพราะว่าเพลงนี้ได้มีโอกาสได้ featuring กับพี่กุ้งพรชัยขี้เหล็กสี
นี่ถูกต้อง
ค่ะ
ศิลปินในค่ายก่อนอื่นที่จะก่อนที่ผมจะร้องเพลงต่อไป
น้องชาย
ค่ะ
ผมขออนุญาตถอดเสื้อก่อนได้ไหม
และร้อน
ได้ครับ
ครับผม
ใช่ไหม
มันร้อนทำไม
ถอดเลยครับถอดเลยครับถอดเลยครับ นะครับน้อง
เป็น เป็น
น้องแซคบอกร้อน
คือน้องแซคเนี่ยเราเจอกันหลายงานมากนะคะแล้วเป็นเด็กที่แบบนิสัยแบบพื้นบ้านจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ติดดินพอสมควรถึงได้บอกว่าใครก็ตามที่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยเชื่อได้เลยว่าแฟนเพลงรักนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เราก็อยากให้ศิลปินแบบอย่างนี้นะดัง ยาวๆอ่า
ก็อยากจะให้อยู่แบบนี้ตลอดไปโอ้โหลิเกมาเสียง
นี่โอ้ยไม่เกี่ยวกันตรงนี้
ปกเอาเหรอปกติแล้วไม่เคยได้ยินลิเกดัง
ครับผมพร้อมแล้วครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ อ่ะพอมาละ
และสำหรับสำหรับผลงานเพลงต่อไปนะครับเป็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
เพื่อนเตือนเพื่อน
เออ
ค่ะ
นะครับผมเคยบอกมึงแล้วกูเตือนมึงแล้วทำไมมึงไม่ฟัง
เออ
เกี่ยวมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
มึงยัง เรื่องของรักนี่แหละครับผมเป็นความรักที่ตันทุรังนะครับผม
อ๋อเรื่องความรัก อ๋อ
แล้วก็มีเพื่อนมาคอยเตือนคอยบอกแต่เราก็ไม่ฟังแต่เราก็ยังรักเขา
อันนี้แต่งแต่งจากความแต่งจากเรื่องของเราเองหรือเปล่า
แต่งจากชีวิตตัวเอง
ครับคิดได้ก็แต่งเลยฮะ
เก๋ดีมาก
ครับผมเดี๋ยวลองไปฟังดูครับกับผลงานเพลง กูบอกมึงแล้วครับ
โอเคค่ะ
แต่กูไม่ฟัง
พบกับน้องกุ้งที่เด็กสิงห์ค่ะ
มาฟังเถอะสักนิดนะฮะ
ฮะ
สักนิดนึงฮะ
ไม่ชื่อเพลงอะไรนะ
สวัสดีคร
กูบอกกูบอกมึงัแล้วครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณแซคชุมแพครับผม
เจริญพรลูก
เฮ้ยไม่ใช่พระ
กูเคยบอกมึงแล้วกูเคยเตือนมึงแล้วว่าอย่ายุ่งกับผู้หญิง รอติดตามรับชมในช่อง YouTube ก็แล้วกันนะฮะ กูบอกมึงจะเถื่อว่ามันคนบ่ดีว่าผู้หญิงคนนี้ มันหลายใจ ก็กูหักเขาแม่บอก ก็กู